สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึง แดร็กคูล่าค่ะ ตัวละครที่แบบว่าใครๆก็รู้จักเนาะแต่เบื้องหลังนิยายปี 1897 ของบรามสโตเกอร์เนี่ย มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ จากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบทความวิกิพีเดีย แล้วก็พวกบันทึกต่างๆ ว่าจริง ๆ แล้วตำนานนี้มันเริ่มมาจากไหนกันแน่
ครับผม
แล้วคำถามยอดฮิตเลยนะคะ เขาดราคูล่าเนี่ยตกลงมาจากวลาดจอมเสียบจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าสโตเกอร์เขาไปได้ไอเดียมาจากไหนกันคะ
ครับ ก็น่าสนใจมากครับ คือตัวนิยาย Dracula เนี่ยตีพิมพ์ปี 1897 เนาะ จัดเป็นวรรณกรรมสยองขวัญแบบกอธิกที่เด่นมากๆเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ
และที่พิเศษคือรูปแบบการเล่าเรื่องอะครับ เขาใช้จดหมาย บันทึกประจำวัน แล้วก็มีพวกข่าวจากหนังสือพิมพ์มาประกอบกัน
อ๋อ เหมือนให้เราค่อยๆ ประติดประต่อเรื่องเองเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้มันดูสมจริงมากในยุคนั้น
น่าสนใจค่ะ แล้วตอนที่สโตเกอร์เขียนนี่เขารวบรวมข้อมูลนานไหมคะ กว่าจะมาเป็นเรื่องนี้
โหใช้เวลาหลายปีเลยครับ ช่วงทศวรรษ 1890 โน่นเลย คือเขารวบรวมข้อมูลเยอะมาก มีบันทึกย่อๆต่างๆ เนี่ย เป็นร้อยหน้าเลยนะครับ
ร้อยหน้าเลยเหรอคะ
ครับ มีทั้งจากตำนานพื้นบ้าน เรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆ ซึ่งบันทึกพวกเนี้ยครับมันสำคัญมากในการทำความเข้าใจความคิดของเขา
แต่เหมือนเคยได้ยินว่าบันทึกพวกนี้เกือบจะหายไปเลยนี่คะ
ใช่ครับ น่าเสียดายมาก คือหลังจากสโตเกอร์เสียชีวิตภรรยาเขาก็ขายบันทึกนี้ไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วมันก็หายไปเลย หายไปตั้ง 60 ปี เพิ่งจะมาค้นพบใหม่เมื่อปี 1972 นี่เอง
โห หายไปนานขนาดนั้นมิน่าเหรอคะ มันถึงมีช่องให้คนแบบ คาดเดากันไปต่างๆ นานา โดยเฉพาะเรื่องวลาดจอมเสียบเนี่ยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ จังหวะที่บันทึกมันหายไปเนี่ยแหละ ทฤษฎีเรื่องวลาดเนี่ยบูมมาก เพราะมันไม่มีหลักฐานตรงๆ จากตัวผู้เขียนมายืนยันหรือปฏิเสธนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเรื่องชื่อ Dracula ล่ะคะ ชื่อนี้มาจากไหนกันแน่
อ๋อ เรื่องชื่อนี่ก่อนน่าสนใจครับ มีข้อมูลว่าสโตเกอร์น่าจะไปเจอชื่อนี้ในหนังสือเล่มหนึ่ง ตอนเขาไปพักผ่อนที่เมืองวิทบี้
ค่ะ
เขาไปอ่านเจอว่าคำว่า Dracula เนี่ย ในภาษาวลาเชียน หรือภาษาถิ่นโรมาเนียแถบนั้น มันแปลว่า ปีศาจ devil นะครับ เขาก็จดไว้เลย
อ้าว แปลว่าปีศาจเหรอคะ นึกว่าแปลว่ามังกรหรือเกี่ยวข้องกับตระกูลราคูของวลาซะอีก
คือมันบังเอิญไปพ้องกับชื่อตระกูลดราคูลาที่แปลว่ามังกร หรือเป็นสมาชิกภาคีมังกรพอดีเป๊ะเลยครับ
โห บังเอิญจริง ๆ
ครับ แต่จากบันทึกของสโตเกอร์เองนะ ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจความหมายว่าปีศาจมากกว่า คือเขาโน้ตไว้ตรงคำแปลว่าปีศาจนี่แหละ ไม่ได้ลงรายละเอียดเชื่อมโยงไปถึงตระกูลของวลาดโดยตรงเท่าไหร่
อ๋อ คือเขาอาจจะแค่ชอบความหมายคำว่าปีศาจแต่บังเอิญชื่อมันดันไปเหมือนกับชื่อตระกูลวลาดพอดี
ใช่ครับ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
พอพูดถึงเรื่องชื่อแล้วก็ความบังเอิญที่ไปพ้องกับวลาเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะกลับมาที่ประเด็นหลักที่คนเถียงกันเยอะสุดๆ ก็คือวลาดที่ 3 หรือวลาดจามเสียบนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะหลังจากมีหนังสือ In Search of Dracula ออกมาปี 1972
ใช่เลยครับ เล่มนั้นนี่สร้างกระแสมาก ทำให้คนเชื่อกันไปใหญ่ว่าวัลลาดคือต้นแบบดราคูล่า
แล้วจริงๆ เป็นยังไงคะ พอเจอบันทึกแล้ว
พอมีการค้นพบบันทึกของสโตเกอร์จริง ๆ แล้ว นักวิชาการที่ได้ศึกษาละเอียดละเอียดเนี่ย ก็ค่อนข้างประหลาดใจนะครับ เพราะว่าในบันทึกอะสโตเกอร์แทบจะไม่ได้เขียนอะไรเกี่ยวกับความโหดร้าย หรือรายละเอียดเฉพาะตัวของวลาดที่ 3 เลย
อ้าวเหรอคะ
ครับ มีแค่การอ้างถึงชื่อดราคูล่าบ้างเล็กน้อย ในบริบทของประวัติศาสตร์วาลาเคีย แต่ไม่ได้เจาะจงถึงตัววัลลาดหรือวีรกรรมความโหดเหี้ยมอะไรแบบที่เราได้ยินกันมาเลย
แสดงว่าการที่บันทึกหายไป 60 ปีนี่มันสร้างความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือหลักฐานจากบันทึกที่เจอใหม่เนี่ย มันชี้ไปทางว่าความเชื่อมโยงระหว่างวลาจอมเสียบกับเขาดราคูล่าในความคิดของสโตเกอร์จริงๆน่ะ มันเบาบางมากครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า tenuous เลย คือมีอยู่แต่แบบน้อยมาก
ไม่ใช่แรงบันดาลใจหลักอย่างที่เข้าใจกันมานาน
ๆ ไม่น่าใช่ครับ ไม่น่าใช่เลย
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่า ตัวตนแดร็กคูล่าที่เราคุ้นเคยมันถูกสร้างมาจากหลายๆ ส่วนผสมกันเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่ภาพของวลาดอย่างเดียว ถ้าไม่ใช่วลาดแล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่น่าจะเป็นอิทธิพลสำคัญ
มีหลายอย่างประกอบกันเลยครับ อย่างแรกก็คือวรรณกรรมแวมไพร์ที่มีอยู่ก่อนหน้า
อ๋อ มีเรื่องอื่นอยู่แล้ว
ครับ อย่างเรื่อง The Vampire ของจอห์นพอลิโดรี อันนั้นก็สร้างภาพจำแวมไพร์แบบชนชั้นสูง ดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมาเป็นเรื่องแรก ๆ เลย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องคาเมล่าของเชอริแดนเลฟนู อันนี้เป็นแวมไพร์ผู้หญิงที่แปลงร่างได้ ซึ่งก็อาจจะมีอิทธิพลต่อดราคูล่าด้วยเหมือนกัน
อืม น่าสนใจค่ะ
นอกจากนี้บางคนก็มองว่าบุคลิกท่าทางบางอย่าง อาจจะมาจากเซอร์เฮนรี่เออร์วิงนักแสดงละครเวทีชื่อดังในยุคนั้น ซึ่งเป็นเจ้านายของสโตเกอร์เองด้วย
อ๋อ อาจจะเอาบุคลิกคนรู้จักมาใส่
อาจจะเป็นไปได้ครับ ส่วนเรื่องเคาเตสเอลิซาเบธบาทอรีที่ชอบอาบเลือดสาวพรหมจรรย์นั่นก็เคยมีคนเสนอ แต่ว่า ไม่มีหลักฐานอะไรในบันทึกของสโตเกอร์ที่พูดถึงเธอเลยครับ
แสดงว่าเป็นการผสมผสานหลายอย่างจริง ๆ ทั้งจากเรื่องแต่งจากคนจริง ๆ นิดหน่อย
ถูกต้องครับ แล้วทั้งหมดนี้มันก็ถูกนำเสนอภายใต้กรอบของวรรณกรรมโกธิกซึ่งดราคูล่าถือเป็นตัวแทนสำคัญเลย
ค่ะ
จุดเด่นของมันคือการเอาเรื่องความเชื่อโบราณ ความสยองขวัญ มาใส่ไว้ในฉากหลังที่เป็นยุคสมัยใหม่ คือปลายยุควิกตอเรียนนะครับ โดยใช้ยุโรปตะวันออกเป็นเหมือนดินแดนลึกลับ น่ากลัว มันสะท้อนความกังวลหลาย ๆ อย่างของสังคมอังกฤษตอนนั้นได้ดีเลย ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์ ศาสนา เพศสภาพ หรือแม้แต่ความกลัวชาวต่างชาติ
ถ้าให้เล่าเรื่องย่อๆแบบเร็วๆสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านล่ะคะ
ครับ เรื่องก็เริ่มจากทนายหนุ่มชื่อโจนาธานฮาร์เกอร์ เดินทางไปปราสาทของเคานต์แดร็กคูล่าที่ทรานซิลเวเนีย เพื่อจัดการเรื่องซื้อขายอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปเจอความจริงอันน่าสะพรึงกลัว ว่าเขาเป็นแวมไพร์ แล้วเขาก็เดินทางย้ายมาอังกฤษเพื่อหาเหยื่อรายใหม่ ทีนี้กลุ่มตัวเอกนำโดยศาสตราจารย์แวนเฮลซิง ก็ต้องร่วมมือกันตามล่าเพื่อหยุดยั้งเขาให้ได้
ฟังดูก็น่าตื่นเต้นนะคะ แล้วที่บอกว่าเล่าผ่านจดหมายนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
คือทั้งเรื่องเนี่ยเราจะไม่ได้อ่านแบบผู้บรรยายเล่าเรื่องปกติครับ แต่เราจะได้อ่านจากบันทึกประจำวันของโจนาธาน ของมีนา คู่หมั้นโจนาธาน อ่านจดหมายที่ตัวละครเขียนหากัน อ่านบทความจากหนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่บันทึกเสียงจากเครื่องอัดเสียงโบราณ
โห เก๋มากเลยค่ะ
ใช่ครับ รูปแบบที่เรียกว่า epistolary เนี่ย มันทำให้เรื่องดูเหมือนจริงมาก เหมือนเรากำลังแอบอ่านเอกสารลับ หรือติดตามคดีอะไรสักอย่างอยู่
แล้วความสำเร็จของนิยายเรื่องนี้ก็คือแบบมหาศาลเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห มากครับ ถูกนำไปดัดแปลงนับครั้งไม่ถ้วนเลย ทั้งหนัง ละครเวที หนังสือการ์ตูนเกม
ค่ะ
ที่น่าสนใจคือมีการไปค้นพบเวอร์ชั่นแปลและดัดแปลงยุคแรกๆ ในภาษาสวีเดน ชื่อ m o c r e t Makter กับภาษาไอซ์แลนด์ ชื่อมักไมมุกรันนาด้วยนะครับ
อ้าว มีเวอร์ชันอื่นด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ และเวอร์ชันพวกนี้มีรายละเอียดบางอย่างที่ต่างออกไปจากฉบับภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งนักวิชาการบางคนเชื่อว่า มันอาจจะสะท้อนข้อมูลบางอย่างจากบันทึกต้นฉบับของสโตเกอร์ที่อาจจะถูกตัดทอนไปในฉบับพิมพ์ที่อังกฤษก็ได้
ว้าว น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แล้วก็แน่นอนว่านิยายเรื่องนี้ส่งผลกระทบไปถึงเรื่องการท่องเที่ยวด้วย อย่างปราสาทบรานในโรมาเนียเนี่ย ทุกวันนี้กลายเป็นเหมือนปราสาทแดร็กคูล่าในสายตาคนทั่วโลกไปแล้ว ทั้งที่จริงๆสโตเกอร์อาจจะไม่เคยรู้จักปราสาทนี้เลยด้วยซ้ำ
กลายเป็นสัญลักษณ์ไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
งั้นสรุปได้เลยนะคะว่าต้นกำเนิดของแดร็กคูล่าเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ไม่ใช่แค่เรื่องวลาดจอมเสียบอย่างเดียว แต่การผสมผสานทั้งตำนานพื้นบ้าน อิทธิพลจากวรรณกรรมเรื่องอื่นๆก่อนหน้า บุคลิกท่าทางที่อาจจะมาจากคนจริงๆ อย่างเฮนรี่เออร์วิงแล้วก็จินตนาการอันยอดเยี่ยมของบรามสโตเกอร์เอง ภายใต้บรรยากาศแบบกอธิก
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการหลอมรวมจากหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆ
ค่ะ
แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเรื่องราวแบบดราคูล่าเนี่ยถึงยังคงมีพลัง ยังจับใจผู้คนได้ข้ามยุคข้ามสมัยมาเป็นร้อยปี ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับที่มาของมัน อาจจะไม่ได้ชัดเจน หรือไม่ได้เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จริง ๆ อย่างที่เราเคยเชื่อกัน
นั่นสิคะ
อะไรคือแก่นแท้ที่ทำให้ตัวละครแบบนี้ มันยังคงดึงดูดใจเราได้อยู่เสมอ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่เราลองกลับไปขบคิดกันต่อได้นะครับ ว่าเสน่ห์ของตำนานมันอยู่ตรงไหนกันแน่